โชว์หน่อยพี่ดูอยู่เหรอ <laughs> ได้พี่เอกจัดไปพี่
I don't think so. So long.
One enemy remaining.
อ้า my god fucking on fire man เป็นไงพี่เอกใช้ได้ป่ะพี่ พี่บัสทำบอลลูนเมื่อไหร่ครับ เร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้นะ จริงๆวันนี้ต้องไปตรวจสุขภาพนะ ตื่นเช้ามากูลืมตัวซักกะเพราหมูสับไข่ดาวไปสองกล่องน้ำแดงโซดาอีกหนึ่งไปตรวจอ้วกแตกแน่นอนไม่ต้องห่วง ลืมตัวไปหน่อย <laughs> อดมาตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืน อดมาตั้งแต่เที่ยงคืนไม่กินน้ำไม่กินข้าวอะไรสักอย่าง ไอสัตว์พักเดียว เช้ามาหิวจัด
A gift.
สองเดือนรัวครับพี่ชายเลิกโง่สักที
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสำหรับสองเดือนนะครับม่วงไม่ไม่น่ามีดอก นี่ แล้วมึงดูนะมึงดูนะ
One enemy remaining.
ไปหนึ่ง ดูดูดูอีกตัวงอ้าฮ่า
สี่เดือนแล้วครับพี่
เฮ้ย
Teleport's ready. Away with you.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อทีมเราไวเปอร์เหรอเว้ยเฮ้ยบีบมึงจะตายเอาไนสัตว์ว่าแล้ว
Reyna one four.
เออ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 ตาย
Reyna full heal.
มึงว่าตายไหมถามคำเดียวเฮ้ยจัดให้กูงามๆจัดให้กูงามๆจัดให้กูงามๆถ้าเกิดจะสังเกตว่าผม stream ไหมสังเกตในนี่นะในใน story ไอ จี ผมหรือไม่ก็เฟซนะ ใครเห็นก็ว่าตาย เพื่อนกูเริ่มเริ่มหลุดเริ่มรั่วแล้ว จะหลุดจะรั่วก็ตัวฉันละกูต้องไปเก็บ To the Force ว่ะ
A gift.
โชว์หน่อยที่ดูอยู่
เออ เอาให้แน่นอนไม่ต้องห่วง โชว์หน่อยพี่ดูอยู่เหรอ <laughs> ได้พี่เอกจัดไปพี่ แชมเบอร์ยัง
Nice.
Can you walk? Can you walk?
ต่อแล้วไม่รู้จะต่อทำไมสามเดือน
I don't เฮ้ย
I can heal you, Viper. Come. Open your body.
What up?
One enemy remaining.
What?
Long.
I want.
มัวทรงมัวทรงอะไรอะน้องดูลายกระสุนดิบางทีอะใช่ปะล่ะนิดๆหน่อยๆอะมันต้องดูลายกระสุน โดนได้ไง โดนได้ไง
You can stop.
พูดหมุนไม่เคยเห็นพี่ยิงช็อตเวอร์เวอร์เป็นไงพี่เอกใช้ได้ป่ะพี่
Uh, Viper, Viper, come, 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 come. Come with us.
And then stun here.
Come on.
A gift.
Just, just let the chamber flow. Never
ไม่เคยเหรอ ไม่เคยเลยเหรอไอ้เหี้ยบางทีมันก็พูดแรงไป
Stun flash.
Flash first.
No, stun, stun, no, no, stun.
Go. Stun.
ผู้หญิงข้างหลังคือใครครับ
อีมาคินผีเขมร
Plan open, plan open.
One enemy remaining.
Ah, my God, fucking on fire, man. เฮียเก็บเอ็ดนี้เท่เลยนะเราเท่นะ
Let's
มาแน่นอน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 ไม่ซ้ายก็ขวาแค left side แค left side
บัตร
ว่า
Wait, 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 one side, one side, one side, one side.
one twenty raise.
Chamber on top, chamber on top.
Rest low, rest low.
มาแล้วกูฟอร์กูไม่ทำงาน Fall back, fall back.
Last player standing.
Oh, one forty-seven.
Spike down A.
โอ้โหเฮียแม่
What the fuck? one forty-seven.
บอกเอายาวมาหนึ่งชั่วโมงไม่เอานะมายาวแน่นอนมายาวแน่นอนเฮ้ยแม่ทีมกูทำเฮียอะไรกันอยู่เนี่ยยิงสามยิงสามยิงสามอะไรยิงเยอะขอพูดหน่อย
Prepare for hellfire.
เฮ้ยไอ้เฮียละแกล้งบ้าไว้บีดอะ
I have flash. Flash.
Don't die, okay? In drop, don't die.
Don't die, don't die, don't die, don't die.
Anything, anything.
Running.
I ping
Just hide, just hide, just hide.
ขอ
ได้หนึ่งได้หนึ่งพลิกพลิก
Last player standing.
Ping me, ping me, ping me.
เฮ้ย Watch this จ้า
One enemy remaining.
อ่าหมดโอ้ไอ้เฮียเสกเฮียไม่เอาไหนเลยเหรอมึงไม่เอาอะไรเลยเหรอเฮียนรกเอ้ยสวัสดีครับโทษโทษอยากเกิดอยากเกิดกูต้องเดินไปเปิดไอ้เฮียนี่ละสัตว์เนี้ยมานี่มานี่สัตว์มานี่หนังเป็ดเวงเวงหลบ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 เฮ้ยวันน้องวันน้อง
One enemy remaining.
Jen, Jen.
Team Ace.
One
half.
Use your brain, not your mouth. Okay?
One half, one half, one half.
One enemy remaining.
คือมึงจะแอคเคียอะไรไอ้ควายโอ้โหไม่ยิงได้มันก็ต้องแอคอะไรน้องไอ้เคียอะไรเวลามึงไปเล่นโชว์หญิงนะกูยังไม่เคยด่ามึงเลยนะไอ้สัตว์ในกลุ่มนะผู้หญิงโพสหาทีมทีแบบไปทีว่างไหมครับอ่ะกูเคยด่ามึงไหมไอ้เฮียกูเคยด่ามึงไหมแต่วันนี้เนี่ยกูเล่นของกูกูยิงได้ขอแบบดึงหน้าหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ไอ้เฮียมึงด่ากู
They are so dead.
Planting for M N.
Too fun.
Two more city. One more city. One more city.
โอ้ยเฮีย
Flash out. Trevor.
เฮียแล้วกูโคตรเอาเลยไม่รู้เป็นเฮียอะไรอ่ะยี่สิบตายเจ็ดเฮียตัวสุดท้ายเสียเลยวะเออเฮียน่าได้ชิบหายเนาะ
Karamen push, Karamen push.
โอ้โหยันแม่วันอาทิตย์เลยนะเกือบจะเท่แต่ยังติดโง่ก็เลยไม่เท่สักทีโอ้โหเฮ้ย
One enemy
เธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าไปอีกชีวิตหนึ่งแซงคิวแซงคิวกี่ขวบแล้วนะครับ Happy Birthday นะครับผมสามสิบห้าแล้วเหรอสามสิบห้ายังนั่งดูผมอยู่อีกเหรอภูมิใจมากเลยถ้าปากตอแหลนะตบปากนะ
Prepare for hellfire.
ก็มีความสุขมากๆนะครับพี่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าสุขภาพสำคัญที่สุดนะพี่มีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมพี่เขายังดูมึงเลยเออว่ะพี่ยังดูกูเลยนี่ว่ะมึงดูนะเขาบอกนะเอาแบบสักห้านัดห้าหัวไหมห้านัดห้าหัวไหมมีให้เห็นนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน
Flashing.
เฮ้ย
Fuck me.
Oh.
หาละหาละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยทุกทีทุกทางเลยตายบอดสภาพห้านัดห้าหัวมีให้เห็น <laughs> เอ็งดูช็อตนี้แล้วกันไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมาพีคหรอกอะไรมุมมุมอะไรอย่างเงี้ยครับผมหายละหายละเฮ้ยคำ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 
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
เว้ยสัตว์ ไอ้กระสุนหมดพอดีกระสุนเหลืออีกนัดนึงคือตายเลยเว้ยเฮียทำไมมันอะไรมันต้องเกิดเออ
Player standing.
ทำไมมันต้องเกิดขึ้นเลยกับกูอย่างงี้วะเฮีย
Stun.
No need, no need, no need, no need.
That works.
Stun B man. It's B again.
บุหรี่ทำลายปอดไปเยอรมันตลอดไม่รู้ไปหาใคร
ไอ้เฮียรู้ทั้งรู้ คนเดินไปไหนคนที่เก็บสามใจเย็นใจเย็นน้อง
Take aim, then fire.
ห้าม
It's not complicated.
สายหน้าตอนเสียงซับด้วยสิพี่
ติดเล่นมากไปมันก็ไม่ดีบางทีอะนี่เจอแน่นอนแท็บอะ
Can flash, flashing one.
ดีอย่าเจอกันนะอย่าเจอกันนะอย่าเจอกันนะเฮ้ยอ่าฮ่าเว้ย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  I got this เฮ้ย
One enemy
เฮีย
I go with you.
Last player standing.
Enemy spotted A.
Thrifty.
Nice.
เฮ้ยมันไม่โดนเป้าแม่งคือแบบไอ้ยี่กาหัวเก็บกาก
I'll do my job.
เห็นปะ
You do yours.
มึงเห็นกันไหมมึงเป็นพยานให้กูได้ใช่ไหมมึงเป็นพยานให้กูได้ใช่ปะนี่มันเป็นไปได้ยังไงวะทำนองทำนอง
You want to play? Let's play.
โอ้
Oh, oh, I took you.
แม่เลยเก็บมาตั้งนานเจ็ดลาวกูเก็บมาเจ็ดลาวสัตว์
Uh,
ไม่ที่ที่ไม่ได้ไม่วางไม่คิดว่ามันจะใกล้ขนาดนั้นไงคิดว่าแบบจะหนีรอด
I can, uh, you have stun, you have stun.
เฮ้ย revive me revive me Sage
Yeah, I know, but
เย่
but who? How, how? Uh, can you stun, stun arcade?
Stun stun
No, no, five seconds.
Here.
Five, five seconds.
One down.
Stun.
Stunning.
Stun
One enemy
Nice one.
remaining.
One more,
One more, one more, chamber.
Spike down B.
Flash.
Under under under
Your duty is not
So you repent me.
Nice one nice one guys ทีมยังเล่นดีอยู่ทีมเล่นดีอยู่
Nice.
Hey,
ภูมิใจในตัวทีม
chamber, chamber.
What's up?
Reloading. Prepare yourself.
Your sound like Superbuss, dude.
No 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 no.
Ah, you Superbuss lah.
No.
Don't lie to me.
That's a good spot.
เยี่ยมรู้จักกูได้ยังไงวะ
All set up.
Did you live? No?
อันนี้นะ
Want me to stun?
อันนี้นะ
No, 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 no.
Teleport's ready.
ไม่พูดเยอะแต่อยากจะโชว์ one tap
ขอเก็บห้า
ไม่มี ไม่มีให้เห็น A A confirm
A sound.
Yeah, A, A, A.
We walk we walk we walk come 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 come
I got chamber, you can flank.
Oh, okay, okay.
One enemy remaining.
Ah,
Spray control Spray control man
Match point.
ได้อยู่อ่ะ จังหวะนี้นะ ต้องบอกตรงว่ามันเป็นอะไรที่ เห็นกันบ่อยครั้ง เห็นกันบ่อยครั้งในยามแข่งขัน ถ้าเกิดผมจับ Chamber หรือ Sentinel ขึ้นมา มันจะเป็นภาพอย่างนี้แหละครับ
A gift.
จะไม่อย่างนี้หรอก ผมบอกว่าถ้าเกิดมี Chamber ผมจะเล่น Chamber นะ แต่ผมออกก่อน ก็เลยเป็นภาพไอทียิงหลัง แปดเก้า นัดไม่โดน นั่นแหละครับ
Teleport's ready.
Stun yang apa?
The stun B. Never mind. I mean the combusting B B man. I think one tunnel. They gonna all.
แค่ B แค่ B นายสั่งให้ลงมือค่ะมึงว่ามันกลับมาปะถามแค่นี้มึงว่ามันกลับมาไหม
Here.
ชนะแล้ว ชนะแล้ว
Back up, ball.
Spike down B.
โอ้ อาเขต
Ulti, ulti, ulti.
Me, fuck me.
เออ
One enemy remaining.
ไปดิสัตว์ไอ้เหี้ย
Hey, tunnel, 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 go, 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 go.
Chamber โดนอยู่
Flawless.
Ah,
Guys. G G Superbuss.
พี่แบงค์มาเหรอ
G G lah, bo.
สวัสดีพี่แบงค์เอาพี่แบงค์มาเหรอ